สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ กินก่อนออกเดินทางนะคะ เอฟ ซี
หอม
ทางนี้ก็ทำอยู่นะคะ นี่ก็ทำอยู่ท้ายบ้านก็ทำแต่เช้าเลยนะคะ
เสร็จเสร็จปุ๊บเขาก็มาทำกินกันพอดีแผนกเตรียมพร้อม
เออ ค่อยเห็นแต่ค่อยไปใส่บาตรก็เห็นเจ้าลูกมาก้องแกงกองแกงอยู่เหมือนเช็ดซ้อนนะคะ
ดูห้องน้ำถ้าถ้าไม่ทำก่อนเนาะข้างนอกไว้ลมพัดไม่ตกใจนะกลาง้คืนก็
โอ
กลางคืนก็เข้าใจมันนะ
อาหารน่าทานเยอะนะคะ
เยอะ
มีข้าวผัด มีไข่ดาว มีก๋วยเตี๋ยวแม่ยังไม่หิวนู่นสี่โมง
แม่มา โอ้
สี่โมงมันกินกินสองเวลา
อ๋อ สี่โมง
กินตอนอ่าสี่โมงแล้วก็กินตอนอ่า เออตอนเย็นสองเวลาก็พอแล้ว มันไม่ค่อย
ถ้าเจ็ดโมงในพร้อมทานไข่เจียวเลยนะแม่
<laughs> นั่นแหละก็สี่โมงสิบเอ็ดโมงบางครั้งก็เที่ยง ได้กินข้าวเช้า กินสองมื้อตอนเย็นเด้ อืมทางนั้นก็เออ เอออยู่นะคะ ก็คงจะอร่อยมากเนาะ ทางนั้นก็ อันนี้ก็ ครัวอะไรเนาะเขาบอกว่าครัวร่วมใจ ครัวรวมใจนะคะครัวรวมใจครัว เรามาแล้วเสือพาไปก็มาแล้ว
หมดลุกก่อน
เสือก็คงจะ
นานไปนานไปติ
ยาวตรงเลย ก็กินกับไข่เจียว
แม่
ฮะ
ไม่รู้เขาตักไว้ให้ยังไม่รู้นะเหลือแค่นั้นแหละ
ฮะ
ไม่รู้เขาตักไว้ให้น้องยังไม่รู้นะ
ข้าวผัด ไข่เจียว
ฮะ
ยาชิ
อะไรวะ
รู้ไหมบ่ปุ๊นะแกงเช้ามาบ่
เออน้องวิว
ปุ๊แล้ว
นู่นนู่นคนมานั่งมองอยู่เนี่ย
เออไม่ปุ๊ อืม
โอ้เท่ามาบ่ปุ๊แล้วแกง
ย่าไปใส่แมส
นั่นแหละ
ก็วางกันทำไมโอ้พอดีแกงจะเดียวเลยใบจักคือปูแกง
อืมปุ๊ว่ายังทำงานอยู่
ไม่ได้งานอยู่
แกงเย็นค่อยแกง
จะได้กินหลายคนเนาะ ตอนเย็นเนาะ
จะนั่งดิ
ยานางเดี๋ยวค่อยไปเอา
เออจะไปเอามาเด้อจะมา
เออก็จะไปเอาอ่าให้มันเขียวเขียวเลยไปปิดเอาในสวนเขาเลย
กินเพื่อเลยนะเอ้า ย่างค่อยปลุกเมื่อกี้เนี่ย
ลูกละ
เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับอันนั้นกัด อะไรมดน้อยๆน่ะขึ้นเต็มหมดเลย
กินเหรอ กินก็เลย
แม่
แม่ก็เลยย้ายที่นอนเลย
แม่
หนีฝนนะแม่มด
กินอะไรกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ มดเล็กๆเนาะโอ้ยขึ้นมาเต็มเลย แม่ก็เลยย้ายนอนตีสอง คิดว่าไม่มีมดแล้วมันกัดกัดกัดแล้วเอ๊ะอะไรมันกัดก็
แม่ดูกล้องแม่ด้วยเห็นคนไหมเนี่ยถ่ายอ่ะเห็นไหมเนี่ย
เอ๊ะ
เบิ ร์ด
ถ่ายไปนู่นวะ
แม่บอกถ่ายไง เอฟ ซี ก็ดู ช่องใหญ่ช่องใหญ่
ขนาด ขนาดถ่ายขานางรำไม่ได้ตั้งสามพัน
ไม่ถ้าเขา
ไม่เห็นหัวเลย
เขาไม่เน้นคนไงเอาวิวภาพภาพรวม
เออ วันนั้นน่ะ ถ่ายอ่าถ่ายปุ๊กกี้น่ะ อ่า ได้แต่หน้าอก
อืม
อ่าจิโกก็ได้แต่อ่า พุงเลย <laughs> ยังยังได้เฉยโอ
เขาบ้อกแล้วแม่ประนามพุงเขาหรือเปล่า
คลิปนั้นตั้งว่ามาดูพุง
ฮะ
ให้คนมาดูพุงจิโกใช่ไหม
ไม่ก็บอกว่ามาดูเขาทำอะไร
อืม
ก็บอกว่าอู้ย เอฟ ซี นี่ก็สาธุนะคะ เอฟ ซี ได้พันเฉย <laughs> แต่ตัวอื่นน่ะ ได้สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอันนั้นสงสัยเขาอยากดูแล้ว โอ้ยกินหน่อยเถอะน่าอร่อยเลย
หึ
โอ้ยอิจฉาเด้
เราได้ไหม
อะไรไม่อิ่มอีกเหรอ
ยัง
ว้าว
หิวหิว
เอามาให้น้องน้ำมนต์นั่นแหละน้ำมนต์นั่นตื่นมาได้กินแล้วก็ไป
อยากกินด้วยเด้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เกาเหลาเกาเหลา
ได้ยินว่าจ่าเอ็มอ่ะแม่ครัวไม่อยู่จ่าเอ็มวิ่งออกไปซื้อข้าวกินข้างนอก
หิว
อันนี้เบิ้ลนะคะที่โผเบิ้ล
ว่าเมื่อคืนเหรอ
โอ้ย
แต่ว่าข้าวผัดก็กินนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ก็แรงๆเอามีดเนาะ
ไฟดับด้วยไง
ก็อร่อย
ไฟกระดับพร้อม
ไฟดับฝนตกบ้านใครบ้านมันแล้ว
ลูกอ่ะ
อืม
เอาข้าวไหม
ก็เมื่อคืน
ก่อน
ไม่ไม่บอกเขาไม่กินกับข้าวเลย
คืนนี้
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ไม่มีแรงเล่นน้ำไม่มิน
โอ้โห ยาวยืดเลย
ป้าบางป้าไทยบ้าน
โอ้ย
บางก็
<laughs> บางกล้องเหรอ
เออ
โอ้
ปากเลี้ยงมันนะ
ยดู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 
ปลาเช็ดไหมทิชชู่หน่อย
โอ้คลิปนี้ก็ได้พอดีแล้วย่าชิ ก็ได้แล้ว แปดนาทีแล้ว
เนี่ยชี้ทำไมยาชี้หิวแสงมันนั่น
ย่าที่หิวแสงอ่า เออแม่คำใสก็หิวแสงเหมือนกัน
เนี่ย
มันมืดก็เลยหิว
ทุกคนก็หิวแสงทั้งนั้นแหละมีน้อย
ไง
เนี่ยยากำไสก็หิวแสงแล้ว
คลิปนี้ หิวแสงนะคะแสงดับแล้วก็เลยอยากได้แสงมาก
อ๋ออยากได้แสงมาได้เรื่อง
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
อยากได้แสงมาได้เรื่อง
ใช่ ไอเรื่องน่ะมันเนรเทศแล้วกลับไปสามแยกแล้วเดี๋ยวจะเอามันมาใหม่
โอ้ เรื่องมาได้แสงขึ้นภูกับ กับพื้นแล้ว
อืมไอเรื่องมือ
คลิปนี้ เดี๋ยวไอ้เรื่องกลับมาวันนี้กลับไม่ได้ทำทำน้ำประปาไม่เสร็จนะคะพรุ่งนี้
เออ มันเก่งเนาะ มันก็เก่งนะมาน้อยเนาะขึ้นภูได้เนาะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวปืนบอกมาเรื่อง มามา มันก็วิ่งไปก็นั่งรอมันไปก็นั่งรอแต่มันนำหน้าเด้แต่มันนำหน้าเด้
มันเหนื่อยมันเหนื่อยไง
น้องใครเอาไปซื้อไก่แต่เช้าแท้
ใช่นะครับ
ไก่อะไรนั่นนะ
นี่เหรอ
ไข่เจียว
แล้วนึกว่าไก่
โอ้โห
ไก่ย่างเหรอ
อย่าสิ
อ่านึกว่าไก่ย่างย่างว่าไก่ย่างไข่เจียว
แต่น่าอร่อยแต่ยังไม่หิวแต่เช้าน่ะเราเคยกินอืม
โป๊ะ แกงหน่อไม้นะโป๊ะ แกงหน่อไม้จักเราจักต้มเลยคือ
เดี๋ยวก็จะขี่รถไปเอายานาง
หน่อไม้ แกงหน่อไม้
เพื่อมาหน่อยไหม
แน่หน่อไม้
ไม้เนนเอ่อวิวเป็นคนหา
ฮะวิวอ่ะ
เออวิวเป็นคนหา
โอ้วิวมันได้การนะมันดูเนาะ ไอ้วิวฝากมาก็คือเรือแกงปลาโคตร แกงปลาโคตรให้วิวหน่อยแล้วเมื่อวานนี้
เอาไหมครับ รอรอรอ
ไม่ได้แล้ววิวแล้วมันมากิน
อ่าแอดมินน้อยจะไปกับใครวันนี้
เนี่ย
เลอ
ไปไหนไปไหนจะไปไหนเดี๋ยว
ไปกับลุงโทน
รู้ยังจะไปไหนวันนี้
โอ๊ยป้ากำไสไม่ให้ไปละมั้งให้มินน้อยอยู่บ้านเดี๋ยวป้ากำไสไปเอง นะ ได้ไหม
ทำอะไร ไปที่ไหนครับ
โอ้ใส่เสื้อฮาวายเหมือนกันเลย เดี๋ยวนี้เสือต้องไปหาเสื้อฮาวายมาใส่บ้างแล้ว
จะได้อยู่ใกล้เอ่อเอ่อใกล้เอ่อลุงช่างเนาะ ถ้าใส่เสื้อ อุ้ยยิ้ม
ฮะ
โอ้ย
สงกรานต์นะ
ใส่จะได้สงกรานต์
อ๋อเขาเรียกชุดสงกรานต์อ๋อลูกเสือม
เอ้าแม่นของเจ้า
ี
ไปที่ประเทศเลย
พูดเก่งนะคะ
เออมันเก่งนะมันขุดดอกไม้ได้
อ๋อดูทุกที่
เสือลูกนะ
ให้ใส่ปาก
เออมันเก่งนะไอ้วิว
อย่าลืมตามไปนะ
ย่าไม่ได้เก็บเข้ามาเลย
ค่อยเจ้าคุณไม่เป็น
อืม
หาหน่อไม้ไผ่ไม่เป็น
เปลี่ยน ดอกไม้ไผ่เยอะเลย
ถ้าแม่ไปหาเนี่ยจะได้หน่อขาว
เดี๋ยวเราก็ใบตรงหาแกงใส่สายเวลาหาไปใช่ป่ะ มันเลยได้ผักหวานมืดอยู่แล้วก็ไปเก็บผักเหน่ามาซื้อ
ทางนี้มีเมนูอะไรอ่ะ